G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Ozone Gaming Gear Memory Today
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OverclockZoneTV นะครับวันนี้อยู่กับผมตั้มครับ product ที่อยู่ข้างๆผมครับเป็น product จากทาง TP-LINK ตัวนี้เนี่ยครับเป็น Gigabit Router แล้วนะครับมาในชื่อรุ่นว่า Archer ซี สองหกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ครับรองรับเป็น Dual Band นะครับก็คือทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็มีมาให้ใช้กันนะครับทั้งหมด แปด เลนด้วยกันแน่นอนครับทาง TP-LINK เนี่ยเขามองเห็นว่าสมัยนี้เนี่ยคนต้องการความเร็วของ Wi-Fi ที่มากขึ้นนะครับทาง TP-LINK เนี่ยเขาก็ได้ผลิตตัวใหม่ออกมาอย่างตัวนี้นะครับ Wi-Fi ที่ต้องการความเร็วอย่างมากขึ้นเนี่ยก็คือผู้ใช้ในบ้านเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องไปใช้ สี่ เค กันหมดแล้วในการสตรีมมิ่งนะครับเราดูหนัง สี่ เค เนี่ย Wi-Fi รุ่นเก่าเนี่ยก็คงจะทำงานไม่ไหวแล้วล่ะครับ ตัวนี้ก็มารองรับตอบโจทย์ตรงนั้นครับสำหรับคนที่ชอบการสตรีมมิ่งหรือว่าดูวิดีโอต้องการความเร็วต่างๆตัวนี้สามารถทำได้ครับน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ มาดูตัวหน้ากล่องกันชัดๆดีกว่านะครับด้านบนเลยเขาจะเขียนว่า TP-LINK นะครับตัวใหญ่โตเห็นชัดเจนด้านขวาครับก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ที่เขาได้รับรางวัลมานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะลงมาด้านล่างก็จะเห็นตัว Product ครับก็จะเป็นตัวสีดำๆมีสี่เสานะครับนี่ชัดเจนทางด้านซ้ายครับก็จะเขียนว่า เอ ซี สองพันหกร้อย Wireless Dual Band Gigabit Router ลงมาด้านล่างครับก็จะเขียนว่า เอ ซี สองพันหกร้อย คือชื่อรุ่นเขาแล้วก็มี ว่าเออเป็นโลโก้ว่าแบบความเร็วสูงมากเลยอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ถัดไปครับ โฟร์ Streaming สิบเอ็ด เอ ซี นะฮะถัดไปอีกก็เป็น Multi User MIMO แน่นอนครับว่าตัวนี้รองรับ MIMO การส่งข้อมูลเนี่ยจะดีนะครับ ต่อไปครับเขียนไว้อีกว่า Dual Core หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู นี่ ซี พี ยู ก็เร็วครับตัวนี้ ถัดไปครับก็เป็น Dual ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Port ก็คือมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ทั้งหมดสองช่องครับ ต่อไปก็ โฟร์ Antenna สี่เสานะฮะแล้วก็เทคโนโลยี Beamforming เทคโนโลยีนะครับที่เขียนไว้ตรงนี้ ด้านข้างตัวกล่องครับด้านบนก็จะเขียนว่า TP-LINK ลงมาด้านล่างก็จะเห็น คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับโหลดแอปพลิเคชันนะครับไว้สำหรับ setup เวลาเราซื้อ router ไปใหม่นะครับ setup ก็ง่ายๆผ่านสมาร์ทโฟนของท่านได้เลยนะครับรองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับตรงนี้เขียนอยู่ครับ ด้านหลังของตัวกล่องครับอย่างที่เห็นเลยคือมีรูป Product นะครับแล้วก็จะแบ่งให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ แปดร้อย เมกะบิต per sec นะครับโดยแต่ละเลนเนี่ยสูงสุดที่ สองร้อย เมกะบิต per sec นะครับ มาดูทางด้านขวาครับ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ว่า โฟร์ Stream ห้า กิกะเฮิรตซ์ สูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec ครับ โดยแบ่งแต่ละเลนที่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็น Product Compare จากทาง TP-Link นะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง และก็ไม่ได้บ้างนะครับ จะเขียนอยู่อย่างชัดเจนนะฮะ สำหรับด้านข้างอีกข้างหนึ่งครับก็จะเป็นสเปคต่างๆของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะเขียน Dimension ของตัวเครื่องไว้นะครับสำหรับบางคนที่บ้านแบบมีที่เนื้อที่แคบในการวาง router นะครับ ก็ต้องดูตัวนี้ไว้นะครับในการวางนะครับ พอแกะออกมาอย่างแรกที่เจอเลยก็จะเป็นตัว router เลยนะครับ แพ็คอยู่ในซองอย่างดีครับ ถัดไปครับก็จะมีสายสายแลนนะครับ สายแลนให้มาสองเส้นครับ เป็น แคท ห้า อี นะครับ ต่อมาด้วยเสาครับ ให้มาสี่เสานะครับ แล้วก็สายไฟ เอ ซี source ครับ อะแดปเตอร์ครับ ตัวนี้ทำมาจากโรงงานฮันกี้นะครับ ก็เป็นของดี หลังจากแกะกล่องมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูหน้าตาของเขาชัดๆกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อย่างที่เห็นครับ ดีไซน์เขาจะแบบเป็นสีดำๆเงาๆทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านๆนะครับ แล้วก็มีรูระบายความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนไฟแสดงสถานะครับจะอยู่ตรงด้านโซนนี้ครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้แบบเรียบง่ายดีครับผม ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟสถานะนะครับ เมื่อกดปิดมันก็จะหายไปนะครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดเรากดเปิดได้ครับ ด้านข้างครับอย่างที่เห็นเลยก็จะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ทั้งหมด สอง ช่องนะครับตรงนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็น Wi-Fi on off นะครับ สามารถกดปุ่มเปิดปิดได้เลยนะครับ ใช้งานง่าย ดับเบิลยู พี เอส ก็เช่นกันครับ กดปุ่มใช้งานได้เลย Reset ครับ ตัวนี้ผมขอชมครับว่าดี ปกติเนี่ยเราจะ Reset สักทีเนี่ยก็ต้องเสียดายคลิปแน่นอนครับ คลิปหนีบกระดาษเนี่ยครับพลีชีพแน่นอน แต่ว่าตัวนี้มีปุ่ม Reset ให้กดเลยครับ กดง่ายๆ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะอย่างแรกเลยครับที่เห็นก็คือจะเป็นช่อง อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เป็น สิบทับร้อยทับพันครับ เป็น Gigabit port ทั้งหมด สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยช่องต่างๆที่เป็นสีทองทองนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสาอากาศนะครับ ในการต่อเสาอากาศที่เขาแถมมาให้ทั้งหมด สี่ เสาครับ ตรงนี้ครับจะเป็นพอร์ตขา แวนครับหรืออินเทอร์เน็ตครับ ถัดไปครับก็จะเป็นช่อง power source นะครับสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ตรงนี้ แล้วก็ตามมาด้วยปุ่ม power on off ตรงนี้ครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะออกแบบมาเป็นรูๆนะครับสำหรับระบายอากาศนะครับ ตรงกลางครับก็คือเขียนยี่ห้อของเขาไว้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตามมาด้วย address สำหรับเข้าไป config ต่างๆนะครับ แล้วก็ username กับ password ที่เป็น default ครับ อย่างที่ข้างกล่องบอกนะครับ ที่เขาบอกว่า easy setup เนี่ยแล้วก็สามารถ setup ผ่านสมาร์ทโฟนได้ เรามาลองกันดูดีกว่าครับว่ามันใช้งานง่ายหรือเปล่า ชื่อแอปพลิเคชันครับสำหรับคนที่ซื้อไปก็ไปโหลดแล้วก็ลงเลยครับ จากนั้นเข้าแอปพลิเคชันครับ พอเข้ามาเราก็จะเจอ router ตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย Login เรียบร้อย พอกดเข้ามาครับ อย่างแรกเลยที่เขาจะโชว์ขึ้นมาคือ Network Map นะครับ ตัวนี้ที่ Network Map ที่โชว์ขึ้นโชว์มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็คือจะมีโทรศัพท์ผม แล้วก็มีโน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ จะขึ้นโชว์มาเลยว่าตอนนี้เนี่ย Connection ที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ Connection นะครับ มาดูในหน้า Management ครับ หน้า Management ครับ ด้านบนหัวข้อ Wireless ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ หรือว่าเข้าไป Setup ก็ได้นะครับ ในการตั้งรหัสต่างๆ หรือว่าเปลี่ยน เอส เอส ไอ ดี ตรงนี้เปลี่ยนได้เลยครับ มาดูในหัวข้อ Guest Network อีกครับ ก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลย แอล อี ดี ครับ สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ เป็น Night Mode ก็ได้ครับ Parental Control ครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ลูกหลานเล่นเน็ตเกินเวลานะครับ สมมุติว่าเครื่องนี้ Apache Pro เราจะตั้งให้เล่นช่วงเวลาไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลย ตรงนี้เป็น เอ เอ็ม นะครับ อ่า เอ เอ็ม หนึ่งถึงแปด เอ เอ็ม นะครับ เท่านั้นเอง กด done เสร็จเรียบร้อยครับ ก็สามารถใช้งาน Parental Control ได้ใช้งานง่ายมากครับ Block Client ครับ ก็มีให้ใช้ Internet Connection ครับ ตั้งอินเทอร์เน็ตขา WAN นะครับ ก็สามารถตั้งได้จากตรงนี้ ไม่ต้องเข้าไป config ให้มันยากๆเลยนะครับ เลือก Connection Type ครับ พี พี โอ อี นะครับ แล้วก็ใส่ Username Password เลยครับ ต่อไปเรื่อยๆ จนเสร็จนะครับ ก็สามารถ Connection อินเทอร์เน็ตได้เลย หัวข้อ System ครับ ก็สั่ง Reboot ตรงนี้ได้ Factory ก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของ User Interface นะครับ ถ้าเข้าจากทางโน้ตบุ๊กหรือว่าเข้าจากทาง พี ซี นะครับ ตัวนี้ User Interface ครับ ในหัวข้อ Basic ก็จะออกมาในเราลักษณะง่ายๆนะครับ เป็นมิตรกับคนใช้มากๆนะครับ เป็นมิตรกับ User มากๆเลย หัวข้อแรกครับ Network Map ก็จะเห็นเนี่ยทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wire Client ก็คือต่อแบบสายแลนหรือว่า Client แบบว่าเป็น Wireless นะครับ ตัวนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ หัวข้ออินเทอร์เน็ตครับ ตรงนี้ก็เราสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้จากตรงนี้เลย Wireless ครับ ก็มีให้เลือก ก็ User Interface ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับในบนสมาร์ทโฟนเลยนะครับ Guest Network ครับ ยู เอส บี Setting เลือกแชร์ได้นะครับ ตั้ง Permission เป็นเป็น Authentication ได้นะครับ Print Server ครับ Parental Control ก็มีให้ใช้ครับในหัวข้อ Basic นี่ครับ ในหัวข้อ Advanced ครับ เข้ามาถึงปั๊บก็จะเจอกับ Info ต่างๆนะครับ Information ต่างๆ ของตัวเครื่องนี้แสดงไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหลดของ ซี พี ยู แล้วก็ Memory Usage นะครับ ว่าใช้แรมไปเท่าไหร่ ตัวนี้ก็มีโชว์ตรงนี้หมดเลยนะครับ ในหน้า Advanced หัวข้อ Network ครับ ขาอินเทอร์เน็ต เราเลือกได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็น Config แบบ Advanced ขึ้นอีกนิดนะครับ ก็สามารถทำได้ หัวข้อ LAN ครับ ว่าเราจะ LAN เนี่ยจะเป็น ไอ พี อะไร แล้วก็ Subnet อะไรครับ ไอ พี ที วี นะครับ ตรงนี้ก็มีให้ใช้ แต่บ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีให้ใช้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคนที่มีแล้ว ไอ พี ที วี ก็ setup ตรงนี้ได้เลยครับ ดี เอช ซี พี Server ครับ ในการแบ่ง pool ของ ไอ พี ต่างๆนะครับทำได้จากตรงนี้ครับ Dynamic ดี เอ็น เอส ครับ มีมาให้ สอง ตัวครับ No ไอ พี กับ ดี วาย เอ็น ดี เอ็น เอส Advanced Routing ครับ สามารถทำได้เหมือนกันตัวนี้ มาดูในหัวข้อ Wireless ครับ หัวข้อ Wireless ตรงนี้ก็มีให้เลือกให้แก้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสนะครับ แล้วก็การกระจายสัญญาณแบบไหน Channel ไหน ตรงนี้สามารถตั้งได้ครับ ดับเบิลยู พี เอส ครับว่าจะเปิดหรือจะปิดนะครับ แล้วก็ generate ขึ้นมาได้ครับ Static ต่างๆของ Wireless ครับ Guest Network ครับ มีให้ใช้ครับ ตรงนี้ Set up ได้ ยู เอส บี Setting ครับ เข้ามาถึงก็เจอกับ ยู เอส บี ที่เสียบอยู่นะครับ สามารถกด Safety Remove ได้นะครับ เวลาก่อนเราจะดึงออก Sharing Access ครับ ก็คือการตั้ง permission ว่าใครสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ตัวนี้จะแชร์มาเป็น Samba แล้วก็เป็น เอฟ ที พี ได้ครับ ได้ทั้ง สองอย่างเลย คิว โอ เอส ครับ ในการแบ่งสรรปันส่วนในการ priority ในการออกอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ก็มีให้ใช้ หัวข้อ security ครับ เอส พี ไอ Firewall ก็มีให้ใช้นะครับ DDoS Protection ตัวนี้เนี่ย เจ๋งอย่างตรงที่ว่าเขามี ไอ ซี เอ็ม พี มาให้กันด้วยแล้วก็ ยู ดี พี ที ซี พี มีให้ สาม ตัวเลยนะครับ ว่าเราจะต้องการการ attack จากทางไหนนะครับ แล้วก็สามารถมาเปิด on หรือ off ตรงนี้ได้เลย อ๋อ ข้างล่างมี block DDoS Host List ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราโดน DDoS มาจาก ไอ พี นี้บ่อยๆ เราสามารถใส่ไปได้เลยครับว่า block DDoS มาจาก ไอ พี นี้เลยครับ Access Control ครับ เราสามารถตั้งได้นะครับว่าใครสามารถใช้งานได้ และใครไม่สามารถใช้งานได้ สามารถตั้งได้จากตรงนี้เลยนะครับ จะบล็อกเป็น แมค address หรืออะไรก็ได้ครับ หัวข้อ เน็ต ครับ มีให้ใช้งานเยอะมากเลยนะครับ ใครจะเปิดจะปิดอะไรตรงนี้ ก็เปิดปิด layer ตรงนี้ได้เลยนะครับ ยู พี เอ็น พี ก็มีให้ใช้ครับ แน่นอนหลายบ้านคงได้ใช้แน่นอน เพราะว่าสมัยนี้ใครก็ดูหนังผ่าน ยู พี เอ็น พี กันเยอะนะครับ Streaming ไอ พี วี ซิก ครับ รองรับมีให้ใช้เหมือนกัน System ทู ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ setting ต่างๆ ตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลานะครับ แล้วก็ทดสอบระบบ เฟิร์มแวร์ อัปเกรดนะครับ Backup หัวข้อ Admin นะครับ Traffic อ่า แล้วก็ System Log ครับ System Log นี่ก็ดูดูง่ายมากครับ ผมว่ามัน ยู ไอ เขา friendly กับ User มาก ๆ เลยอะ่ะ ปกติเนี่ย log จะเป็นแบบอะไรที่แบบคนอื่นดูยากๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใครก็ดูได้นะครับ ดูแล้วเข้าใจหมด แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งครับ ก็คือ แอล อี ดี สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้เลย พอกดปั๊บก็จะปิดนะฮะ กดอีกทีก็จะเปิด ผมขอชมอีกอย่างครับจากทาง TP-LINK เนี่ยเขาออกแบบ ยู ไอ ได้รวดเร็วมากนะครับ เวลากดไปหัวข้อต่างๆเนี่ย ถ้าเป็น router ยี่ห้ออื่น อาจจะมีมีหน่วงมีช้ามาก แต่ว่านี่กดปั๊บเปลี่ยนหน้าได้รวดเร็วมากครับ ผมขอชมตรงนี้เลยครับทำได้ดีมากครับ ทีนี้เราจะมา test speed กันนะครับว่าการโยนไฟล์เนี่ยจะได้ speed เท่าไหร่นะครับ เครื่องที่จะมา test นะครับจะเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming Series จากทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ ไฟล์แรกครับที่ผมจะลองทดลองโยนดูนะครับ ใช้ไฟล์ขนาด หนึ่งร้อย เมกครับ ทดสอบกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ในระยะที่จากโน้ตบุ๊กตัวนี้ห่างจาก router อยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับ ผล test ออกมาแล้วนะครับ ขาโยนออกไปนะครับ จะได้ที่ หนึ่งร้อยเก้า เมกะบิต per sec ครับ ขาอ่านกลับมาครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมกะบิต per sec ครับ ทีนี้เรามาลองขยับขนาดไฟล์ขึ้นมาสักหน่อยนะครับ เป็นสัก ห้าร้อย เมก เพื่อที่จะดูว่าจะโยนไฟล์ได้นิ่งขนาดไหนนะครับ test กันเลยครับ ผล test ออกมาแล้วนะครับ ขนาดไฟล์ ห้าร้อย เมกนะครับ ดูจากกราฟแล้วก็นิ่งดีครับทำได้ดีครับ ความเร็วครับ ขาอัปโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เมกะบิต per sec ครับ ขาดาวน์โหลดครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมกะบิต per sec ครับ ตอนนี้นะฮะเราจะมา test ระยะดูนะครับ ระยะที่เราทดสอบในครั้งนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ จากตัว router นะครับ ระยะห่างแล้วก็มีผนังกั้น หนึ่ง ชั้นด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราจะมา test กันดีกว่าครับ ไฟล์ที่จะใช้ test ในครั้งนี้จะเป็นไฟล์ขนาด หนึ่งร้อย เมกนะครับ ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ขาอัปโหลดจะอยู่ที่ เก้า เมกะบิต per sec ครับผม ฝั่งขาดาวน์โหลดครับ สามสิบแปด เมกะบิต per sec นะครับ กราฟที่ทำได้ก็ถือว่านิ่งดีนะครับ ผลทดสอบก็ออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ดูกันเอาครับว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่เรากำลังเลือกซื้ออยู่นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราใช้ในบ้านเราคนเดียวนะครับ ไม่ได้ไปแบ่งแชร์กับข้างบ้าน หรือว่าบ้านที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมครับตอบโจทย์แน่นอน การโยนไฟล์ก็ทำได้ดีครับ นิ่งดี แล้วผมขอชมอีกอย่างจากทาง TP-Link ตัวนี้นะครับว่า User Interface เนี่ยออกแบบได้ดีมากครับผมใช้งานได้รวดเร็วเข้าใจง่ายสำหรับคนที่เป็น User บ้านๆนะครับไม่ต้องมีความรู้อะไรมาก ก็สามารถใช้งานได้แน่นอนครับสำหรับคนที่สนใจเจ้าตัว TP-Link ตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ บวกลบนิดหน่อยอ่าวันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง TP-Link Enterprise มากครับ ที่ส่งเจ้าตัว router ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้าที่ OverclockZone ที วี สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ